สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาในเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือซุปมะเขือค่ะ และซุปมะเขือของปูวันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะปูจะใส่ไข่ต้มลงไปด้วย ขั้นตอนแรกปูก็จะต้มมะเขือใส่น้ำปลาร้านะคะ ต้มจนมะเขือนิ่มดีเลยนะคะ เสร็จแล้วปูก็จะนำพริกกระเทียมหอมไปคั่วค่ะ คั่วจนเหลืองสุกดีเลยค่ะ ความเผ็ดก็ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ จากนั้นปูก็จะนำพริกกับกระเทียมและหอมลงมาโขลกนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยตามด้วยมะเขือที่ต้มไว้จนนิ่มดีแล้วนะคะ ปูก็จะโขลกพริกกับมะเขือให้เข้ากันเลยนะคะ ความละเอียดก็ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ มะเขือกับพริกละเอียดเข้ากันดีแล้ว ปูก็จะปรุงรสด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลาร้า ปูจะใส่แค่นี้นะคะ น้ำปลาไม่ใส่ละค่ะวันนี้ จากนั้นปูก็จะใส่ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มที่ใช้วันนี้ปูก็จะใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะไข่เหลืองของเขาจะมีความนัวความมันอยู่แล้วค่ะและขั้นตอนนี้ปูจะไม่โขลกแล้วนะคะ ปูจะแค่คนไข่กับซุปมะเขือให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปูก็จะใส่ผักโรยที่เตรียมไว้เลยค่ะ ผักก็จะมีผักชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันอีกรอบนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูซุปมะเขือใส่ไข่นะคะ นัวๆพร้อมเสิร์ฟแล้ว เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ความนัวความมันของไข่เป็ด ทำให้ซุปมะเขือของเราอร่อยขึ้นเยอะเลยนะคะ Enjoy eating ค่ะ